หล่อที่สุดในนี้แล้วจริงๆหมดเนี่ยไม่นับติมนะ
โอ้
ผมหล่อที่สุดแล้ว ผมหล่อที่สุดแล้ว
นะติมติมไม่ติมไม่ใช่ผู้ชายไงเขาหมายถึงติมไม่ใช่ผู้ชายอะไรเงี้ย เออ
มึงนี่มันหน้ามากนะเนี่ย
ผมหล่อที่สุดในนี้แล้วจริงๆพี่กบยังสู้ผมไม่ได้เลย
ยังไม่กดอีก
มันพร้อมมาแล้วเนี่ยมันพร้อมมาแล้วเนี่ยเฮ้ย
กดได้ไงไอมอนยังไม่กดอ่ะ
มึงนี่ลีลา
เอา
คนหล่อมา
กัน
เอาอายุอายุเท่ากันไหมเอาเอาอายุเท่ากันไหม
ที่หลัง <laughs>
ผมไม่ใช่มาโครเนี่ย
อ่า
ผมเมาส์ไอ้เนี่ยร้อยเก้าเก้าเนี่ย ผมไม่ใช่มาโคร
เอ ผมเอ
เอาจริง ผมไม่ใช้ ผมไม่มี ไม่มีตังค์ซื้อ
เอกเมาส์อะ เห็นโค้ดเองแล้ว
ระเบิดเองเงียบว่ะ
โดนว่ะ
ไม่มาอย่างไงวะ
ตาย
ระเบิดซอย
เอเข้ามาแล้วเอเข้ามาแล้ว
ซอยตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ทีมหลังระวัง ห้องเล็กเลย ที่วาง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ไม่ได้ ซอยซอยซอย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
กลับแล้วซอยกลับแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครมาตั้งผมเลยเหรอ
กบไหว
เดี๋ยวก็ล่วงแล้ว
เพื่อนเลยพี่กบอ่ะ
อื
เจ็ด
ม
แหมพี่ชิน
กูแอบเลย
พี่ชินหัวแล้วคนหล่อไม่จะตายเราสองคนไง
โอ้ กูไม่มั่นหน้าพอ
พวกกากอะไรจ้ะ
ระเบิดมาตรงหน้ากูเลย
เหี้ยระเบิดละ
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดเยอะ
ซอยวิ่ง
ไม่ได้แหลกๆเหรอ
เฮ้ยห้องห้องเล็กมา
อยู่บ้านตัวหนึ่ง
วางที่วาง
ห้องเล็กห้องเล็กมา
อยู่ในกล่อง
ที่วางไอ้ถามว่ามาดูเลยเรา
อยู่ในกล่องแดงที่บ้าน
นี่
ไม่เห็นมีเลย
มึงอยู่ตรงนั้นไม่เห็นไง
ตายแล้ว ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
อ๋อ
หัวแตก ขวามือเต็มอะ
เอื้อ
โอ้โห ทำมาแล้ว โอ้โห
มันใหญ่เข้าไปแล้ว
นี่ถ้าพี่กบตายนี่ฮาแตกเลยนะ
ปิวเลย
โอ้โหเลยสามสอง ไม่เยี่ยสองศูนย์เลย
ศูนย์สอง
เออ ดิดระเบิด
อืมไอ้เหี้ยอะไรที่เอาเลย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
โอ้โหเยอะเลยเหลือสิบเอ็ด
เอ้าไอ้เหี้ย
พี่กบ
เอาไว้กูมีอะไรอ่ะ
พี่กบ
เอ่อเขาเรียกอะไร
แต่แต่
ซอยซอยนะ
ใต้น้ำใต้น้ำ
แต่ห้องใหญ่แต่ห้องใหญ่
ต้องหมุนนะม่อน
ซอยตัวซอยตัวซอยตัว
ม่อนระวังฐานด้วยนะ
เฮ้ย หนุ่มหนุ่มขึ้นหนุ่มขึ้นต่อยขึ้น
ซอยซอย
หมุนขึ้นหมุนขึ้น
ม่อนม่อนม่อนวิ่งเลย
หมุนขึ้นป่าหมุนขึ้นระวังหลัง ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กตัว
ซอยเข้าแล้วเอเข้า สวย
ไป
ซอยตัว
ซอย
ซอย
สองสอง
ซอยตัวนี้อยู่ซอย
แตก
ตัวนี้ซอย
ไปตัวท้าย
ไอพี่โก้พี่โก้ลงลงไป
เจ็บแล้ว
เอ้า
ระวังมันปาดพี่
หายแล้ว
สิบแปด
อืม
ปาดแล้วระวังระวังมันปาดอย่างเงี้ย
พี่กบล่อไปสามหัวแล้วไอ้นั่นอ่ะ
ตัวนี้อีกแล้วเหรอ
กี่ กี่ก๊อกอ่ะ
เกิดใครอีกแล้วเหรอ
คิดดันซอยดิเดี๋ยวอ้างเดี๋ยวผมแฮกให้
เดี๋ยวระเบิดป่ะ
ยิงถังก่อนนะแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวพี่การห้องใหญ่ฮะ
ไอ้ติ๊กก๊อกติ๊กก๊อกพี่กบล่อไปสามหัว
ไปดูเอง
โอ้ห้องใหญ่ห้องใหญ่เยอะเจ็บ
ไอ้เหี้ยยังโดนอีกเหรอ
ซอยวิ่งชนตัว
แอบอยู่ เจ็บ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 
โอ้โหบนบ้านเลยตัวไอ้
บ้านบ้านบ้านมีบ้านมี
ใหญ่ตัว
โอ้ยห้องใหญ่ออก คุณระวัง
โอ้ยติดเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยสามตัว
ซอยสาม มันตายกับอากาศ
ยิงแฮกซอยให้หน่อยด้วย
ขวาพี่ตัวนึง
พี่ชินพี่ชิน
ครับผม
ยิงแฮกซอยหน่อยด้วยอย่ายิงถังนะผมวิ่ง
อ่าไอ้เหี้ยไอ้กูเอาคิดมาไม่ทันได้ได้อยู่ได้อยู่
ปาระเบิดอ่านไปดิ
เปิดลงเยอะตรงหน้า
ดันซอยนะดันซอยนะดันซอยนะ
ไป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 
นี่
หมุนเข้าหมุนหมุนหมุน
เด้ เฮ้ยเอาไหนบอกดันซอยไปคนเดียวเลย
โอ้ย หมุนหมุน
ซอยเจ็บมาก สามแยกแล้ววิ่งสามแยกแล้ว
โอ้ แล้วมันเข้าไปได้ไงวะเนี่ยระเบิด
หมุนหมุนหมุนขึ้นหมุนขึ้นนะ
ผมต้องวิ่งแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เสียงมันอยู่ซอยเลยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
วาง
ออกเลยออกเลย
ไม่ดันแล้ว ดันไม่ได้หรอก
เกิดล่าง ระเบิดลง
อ่ะ
แต่ก็ตามขึ้นมาก็
เดี๋ยวห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องห้องใหญ่
เราไปตีหัว
ได้หมดแล้วอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บหมดเลย
เอ็นดูหมุนอยู่
ห้อง
โทษโทษ
ใหญ่ไม่เป็นไรห้องใหญ่
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ดักกูจังเลย
จะเห็นด้วยก่อน
แล้วดักแบบหมดแล้วนะดักเม็ดอะ
เฮ้ย
โอ
มาแล้ว
ซอย้
ซอยสองซอยสอง
อืม
หลังแอน
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรวะ
เนี่ยปะ
ที่มาเตอร์เหรอ
ตัวห้องเหรอห้องเหรอ
ไม่ไปเลย
แอนพีมาสเตอร์
ไม่นานแล้วนะอันนี้
แล้วระเบิดติด
มนตัวอือหือปืนมันหนักจังวะ โดนแค่สี่นัดเองนะเมื่อกี้
แฟด
โดด
ตัวหนึ่ง
ห้องเล็ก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  ไม่มีนี่หว่าโทษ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 
ซอย
โทษโทษ ซอยออกซอยออก
พี่กบไปตัวดักยังไม่ตายนะ
ซอยซอยตัวนึง
ซอยอยู่ซอย
ลองมันดักนะพี่
ซอยแตก
โทษโทษพี่
เอ้า บ้านเลยบ้านเลย ไม่ลงจาก โดดลงมาจากบ้าน
ซอยใครวะซอยใครวะโดดต้องแทงต้องแทงต่อ
ไม่ไม่ห้องใหญ่ไอมอนโดด
ซอยเสียงเหยียบเหล็กอะ
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ตัวนึง ปัดปัด
พัด
สวย นี่ซอยไม่ต้องดัน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แค่ตัวเดียวเลยสัส
ไม่ไหวเลยนะ
ตักดีกว่าไม่ต้องไปละ
เริ่มไม่ไหวเลยนะครับ
เรา
โอ้โหระเบิด
เอางี้พี่กบไม่ต้องอ้อมหลังอะ แบบ เขาเรียกอะไร ตั้งแคมป์เหรอแคมป์เลย แบบรอเลยอะ
มันเล่นบีป่ะตอนเนี้ยไม่เห็นแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยหมุนขึ้นสองตัวหมุน
อ่าพี่เขียน
ผ่านตัวหนึ่ง
ห้องใหญ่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 
ลงไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยห้องใหญ่ออก
เนี่ยกดหมดอะไอ้สัตว์กู
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
รอรอรอแยกกันเลย แยกกันเลย
แยกไปทีมละสองอ่ะ ได้เปล่าไม่ได้เลย
ไปดูหลังพี่เหรอวะ กูนะ
ยืนยืนอยู่นิ่งเลย
ระวังขวาหลังนะพี่กบ
ซอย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 
ซอยซอยมาแล้วซอยมาแล้ว
ซอย
อืม
สวยหน้าหาย
ตัด ไป
ต้องมีคนที่เสียสละใช่ไหม
กินต้อง
เห็นเขา
มันหายไปไหนทั้งสองตัวน่ะ
เปิดเอเยอะนะ
เฮ้ยหลุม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 
ขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนไปตัวนั้นขึ้นหมุนไปตัวนั้น
เออขึ้นหมุนขึ้นหมุนอ่าอ่า อยู่ถังขยะอยู่ถังขยะระวังเฮ้ยเคลียร์ถังก่อนเคลียร์ถังก่อน เออ
อยู่ในห้องหมุนนะลงล่าง
สวยเต็ม เฮ้ยหมุนขึ้นหมุนขึ้นตัวนึง
ซอย
ไปไป
ห้าแหก
อ้าวเหี้ยตกใจศพ
ทีนี้ตัวเดียวอีกแล้ว
ซอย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  แต่ปืนหนักหาย
แล้วเรียกกูเหลือตั้งสิบสอง
คู่นะค่ะ คู่นะ ดูดูมันยิงดิ
อุ้ยเหี้ย
เอ้าเหี้ย
เอ้า
ไปไหนเนี่ย
ไปไหนวะ โอ้โหเหี้ยหน้าประตู
ไม่รอล่ะ
หนักเลยมันไปไหนไม่ได้แล้วล่ะจังหวะนั้นน่าจะซอย
ซอยซอย
ซอยอะ สวย
พอรีแล้วได้เลยนะไอ้เหี้ยเอ้ย ไปครับไปครับเพราะตา
อ๋อต้องอ๋อต้องต้องต้องบอลอ
ตาตาแรกผมหนึ่งเจ็ดผมไม่รอแล้วครับ
ออกเป็นรีมา
ห้าทุ่มผมแล้วนะ ว่าพรุ่งนี้ต้องไป
ไม่หยุดไม่ใช่เหรอ
ต้องไปนี่ต้องไปหาป้าแต่เช้าไปทำบุญ
อ๋อ ดีเหมือนกันนะมึงอะ
มันทำบุญเหรอ
คนหล่ออย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้อาจจะเลิกสี่ทุ่ม
ได้หลุดมันก็ต้องต้องนั่งมา รอ standby แล้วดิ
ไอ้กิ๊กก๊อกเจอพี่กบ ล่อไปสามหัว
ไม่ของจะหมดแล้วภายในสิบวัน
พวกมันอัปเดตอะไรอีกวะ
พี่ชินรู้ไหมเนี่ยไอตัวเลสเวอร์ใครเล่นนะหนึ่งดอก
เบอร์ไหน
หนึ่งดอกสามจุดในแคนเนี่ย พี่ไม่ได้เล่นแล้วนี่ใช่ไหม
เออใช่ใครก็ไม่รู้ เพื่อนในเซมอะได้ข่าว
จะ จะเตะปะหรือว่า
รู้แต่มันก็มาเล่นออนอยู่นะ
น่ะ
ไม่เราไม่รู้จักไงเราไม่รู้จักไง
ไม่เห็นมันออน ไม่เคยเห็นมันออนเลยเนี่ยคือแบบ
ออนออนนานๆออนที
เมื่อวานนะมันออน เออแต่เมื่อวานมันออนนะมันออนมาเล่นแป๊บเดียวแล้วมันก็ออกไปเลย
นานๆออนที
หัวแคนเนี่ย
แฟนหาย
ไม่ออนมาเลย
เดี๋ยวเขาก็มาออนอ่ะ
มีประมาณยี่สิบปีข้างหน้า อ้าว อ้าว
เปลี่ยนลง
เอาใหม่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งกดพร้อมกันดิเรดี้พร้อมกัน
เออ ใครนะครับ
กบพี่
พี่ได้นับ โอ้
แม่มึงอะ
สามสองหนึ่ง
<laughs>
มึงก็นับสามสองหนึ่งนับสามนี้แย่แหละ เอ
อะไร
โอ้ย
อ
คือใครให้อ่านไอ้สัตว์
ชิบหายชื่อสองเงิน ชื่อสองเงิน
ใครให้อ่านไอ้สัตว์อะไร <laughs>
อ่านไอ้ใช้อ่านไอ้สัตว์เดียว
ที่อ่านอยู่
กูอ่านอยู่ไอ้เหี้ย
ชื่อกูชื่อกูว่าตีด้วยนะ
เพิ่งอ่านเหมือนกัน
ตอนแรกไปไหน
ตั้งดีตั้งดีตั้งอ่านว่าอ่านชื่อกูทำไมสัตว์
เป็นของมึง
ครับผมขอโทษครับ
อ่านแม่งแหลกแน่เลย โอ้ยาวเยอะยาวเยอะโอ้โหเหี้ยระเบิดโคตรแรงเลย
อุ้ยโดนระเบิดไปดีเนี่ย
อืม
เหี้ยเดี๋ยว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 
มาได้สัตว์
เฮ้ย ระเบิดระเบิดเจ็ดจุดเก้านะแม่งเหลือหกจุดหกอ่ะ คิดดูเอา ใส่ใส่รัศมีบวกห้าไง โคตรแรง ไม่ตามมาหรอครับห้องใหญ่อ่ะ
โอ้สะพาน
โยกบีได้ปะ
สะพานไม่เคลียร์เลย
แต่กูไปไหนไม่ได้แล้ว โยกโยกดิ เอมีเยอะ
พี่กบสะพานตุ๋ยหลังแม่งดิ
เอ้า
ข้างบนอ่ะพี่กบ
ตายเลย
ข้างบนอ่ะ
บนห้องบนห้องตัวบนห้อง
จะ กระโดดยิงเป็นกบเลยที่ผาย
อื้อหือ
เข้าพร้อมกันเลยก็ได้
Okay, let's go.
ปล่อยมันไปป่วนก็ได้
โหระเบิด
วาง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 
หลุมหลุมหลุม
ตาย
Bomb has been planted.
หมุนหมุน
เอ้าไอ้เหี้ยหลุม ตัว
หมุนหมุนพี่เท่ระวังหลัง
ก็อยู่อยู่ อยู่ห้องเนี่ยตอนเนี้ย ห้องเล็ก
Double kill.
นะ
ซอยซอยซอย
ผมไม่มีแก๊สนะ
คนหล่อต้องอย่างนี้
หล่อต้องอย่างงี้วะ
ตลอดต้องอย่างนี้
ดิดูเองดูเองดิ
All right, let's move out.
คนนี้ลาด
คนหล่อคนหล่อต้องอย่างนี้ลงไปนอนเลย ว่า
อุ้ยเหี้ยโดนระเบิดตอด หลุมหลุมสองตัว
เอาดิโอ้โหยิงกันอยู่เนี่ย เอาไอมอน โอ้ตายตายตาย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ติมติมมันไม่เป็นไรแต่แต่ไอมอนเนี่ย
ตัวมอนตัวเทพนะ
เออเออเออ เออ
เออหัวแตกไปเด็ก
เออไงล่ะทนายเป็นไงล่ะไอมอน นี่ของจริงนี่ของจริง
ขอใช้สักตอน
มันคนรอรวบอยู่พี่อันเนี้ย อันเนี้ย เวลา วางไข่วางไข่หน้ามันเลย
บุบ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 
All right, let's move out.
โอ้ยต่ำไม่ได้ระเบิดต่ำอยู่
อ่ะไอห้องใหญ่รอรอรอด้วยดิ รอเข้า
เอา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 
ห้องเล็ก
เข้า
หลุม ไม่ได้ไม่เลย
Bomb has been planted.
สามแยก มันหมุนแล้ว น่าจะมาหมุน
อู้เหลือหนึ่ง ปืนแม่งแรงจังวะ
Okay, let's go.
ห้องเล็กห้องเล็ก
โอ้โหไอ้ผมแยกเจ็บหนักหาย ห้องเล็กตัวหนึ่ง
ขวา
เอาละ
อยู่ห้องเล็ก
เนี่ยกูกั้นใจแล้วเนี่ย
เนี่ยเลยนั่งเนียนดิโอ้โหกระโดดชิบหายเรียบร้อยแล้ว
กูไปโดนไอสัตว์
เรียบร้อยแล้วทำไมได้ยินนี่เรียบร้อย พิมพ์พิมพ์รอให้มัน
เยอะมาก
พิมพ์รอให้มันโยกเบียด ถ้าพิมพ์เนียนวะนี่
โอ้โหแตก
อ่านเรียบร้อย
เต็มนั่งไปเต็มนั่งไปนั่งออกไปนั่งออกไป
ไปเถอะไปเถอะ กระโดดเรียกมาดิ อุ้ยอุ้ย
ไม่กล้าออก
ห้องเล็ก แตก
นั่งอยู่แบบ
คุณจุวัฒน์
ไอสัตว์
เป็นดีมากวะ
เอ้าใครแม่งเดินขวางระเบิด
ใต้น้ำสะพานใต้น้ำสะพานนะ
ใต้น้ำเลยเหรอ
ตีหมาโอ้ไม่ทัน
แตก
ผมนั่งพี่ก็หายแล้ว
วาง
เคลียร์เคลียร์รีบเคลียร์บีรีบเคลียร์บี
วางแล้วไป
สามแยก
วาง วางเลยนะวางเลยนะ
ทำแยกเจ็บ
Bomb has been planted.
ไปตัวนึง
เฮ้ยเกือบอันนั้นทีม
ไอ้
Okay, let's go.
ไอหมุนใหญ่พูดด้วย
ระเบิดระเบิด ห้องเล็กไม่มีห้องเล็กไม่มีวางเลยนะ
Bomb has been planted.
โอ้ยเฮียเลยทำไอ้เลย
ห้องใหญ่
ไม่อะหมุน
ได้ยินสามแยกอ่ะ
หมุน
ไปหมุนหมุนหมุน
ที่วางที่วางที่วาง
เฮ้ยเฮียไม่มีแก๊ส
จะเล่นดิ ติดเล่นไงติดเล่นไงจะจะแพ้เอานะ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
เออครับ โอ้ปืนมันหนักมากเลย
โอ้ยตัวนี้ไม่ตาย
โคตรหนักอะ
Bomb exploded.
คือโคตรหนักอ่ะ
Mission success.
กดรืดรืดที่
Okay, let's go.
ต่างแผน
ใต้น้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไหนเนี่ย
สิบหก ระเบิดเลยเมื่อกี้ สิบหกใครเอาคิดมั่ง
อุ้ยหน้าเด้งเหี้ยเอ้ย
ใครเอาคิดมั่งเหลือสามมาตอนนี้ คิดคิดคู่เหลือสามสิบกว่า
เฮ้ยมีมีหกสิบนัดไปไหนแล้ววะ
ทำไมผมเจ็บไงใครจะเอามั่งคิดเฮ้ยเฮ้ยหลังมา ห้องใหญ่มา โอ้
โดมวางวางคนวางคน
วางละวางละวางละ
โอ้ยแฟดใครไว้เหี้ย
Bomb has been planted.
สองตัวเองสองตัวเอง
สองสองทำได้สองตัวทำได้สองตัวทำได้สองตัว ไม่มีแก๊สนะไม่มีแก๊สนะ save หน่อยนะ
มอนมอนมี
save หน่อยนะ
มอนเซฟหน่อย
มอนแก๊สมอน
save
มอนมอน
แก๊สมอนแก๊ส
หน่อยนะ
อย่าเพิ่ง มอนเซฟหน่อย
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ตีมซ้ายตีมล่าง เห็นไหมเห็นไหมตู้โทรศัพท์
Red team win.
โอ้มันเปลี่ยนตัวแจมเลยว่ะ
โอ้ตัวแจมไม่น่ากลัวเท่าตัวนู้นหรอก
ไอ้ตัวหัวห้องเนี่ยมันโคตรน่ากลัว
โอ้โหดูด่านแต่ละด่าน
โอ้โห
แหลกแน่นอนอ่ะ
เอาหวอน เอาจริงขนาดนี้